เสียงใครคุ้นๆ
สุดยอดแล้วเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมเอา
ฮัลโหลเสียงใครเอ่ย
ครับผม ใครเอ่ย
เอ้า
Good morning
Good morning
โอ้
นึกว่าฮอดพูดอะไรนึกว่าฮอดเฮือนอะไร
ผู้บ่าวเฒ่า
ฮอดแล้วออกตามหาน้องมีบุญกับน้องจำปาเจออยู่บ่
บ่ ผู้บ่าวเฒ่ากับสาวลูกครึ่งมาพ้อกันพี่น้องเอ้ย
โอ้โห ผู้บ่าวเฒ่าเจ้ามาแต่มือใด
คิดฮอดคิดถึงเจ้าดิ
จะมาปากหวาน
เจ้าไปใส่มาใส่คือบ่เห็นนี่เนาะ
ไปแล้วไปมิดจีรี
บ่โอ้ยตายได้
นี่คอยมีหน่อไม้มา หน่อไม้ต้มมาฝากมาตอนเจ้ากินข้าวแรงหรอบ่
เออเรียบร้อยแล้วเอาไว้มื้ออื่นจะกินน้ำกันอยู่ครัวกลาง
บ่ มื้ออื่นจะกินน้ำกันเนาะ
เอออยู่พุ่นละอยู่ร้านเตี๋ยวเฮาพุ่นละ
เออ
โอ้อันนี้คือหยังหน่อไม้ฝรั่งนะนี่
คอยถามแน่ หน่อไม้ฮวกจ้า
เอา หน่อไม้ฮวกบ่
เออ
โอ้เบิ่งคือหน่อไม้ฝรั่งแท้เพราะว่า
อุ้ยหน่อไม้ฝรั่งสมะหน่อใหญ่แท้
โยขายได้ท่านเลย
บ่แมนมันบ่ได้คายเด้อมันบ่มีขนเด้อ
<laughs> บ่ แม่นจังพี่
เออมันบ่มีขนเจ้าจับเบิ่งแน้
โอ
่
เอาละเอาละเอาสำนี้
พุ่น ขาวอาดลาดปานนี่บ่มีขนจักเม็ด
บ่ ปาเอาละเอาละซะ
นั่น
ยอมบ่สู้แล้ว
คันเว้าแล้วยอมแพ้ข่อยแล้วได้ เอ้าถามอีหลีบ่เห็นลูกข่อยบ่
ได้ยินเสียงเมียวเมียวอยู่ไหน
บ่
อาจักอยู่ทางไหน
โอ้ไปหาก่อน ไปตามหาลูกก่อน
พุ่นละไปลงไปข้างล่างพุ่นละมุ่งหน้าไปทางเหนือเด้อ
คันบ่เห็น จ้าคันบ่เห็นก็สินอนบ่หลับ
หน่อไม้ ก็ไปไว้อยู่พุ่นละ
จ้าจ้า
ครับผม
กราบขอบพระคุณนะคะเดี๋ยวไปตามหาลูกๆก่อน โอ้ยเนาะกล้องข่อยคือมืดคือมัวแท้ละพี่น้อง กล้องข่อยคือมืดคือมัวแท้ละมันกลางคืนบ่ มันกลางคืนค่ำค่ำมืดมืดดึกดึกดื่นดื่นแล้วเนาะ จำปา จำปาน้อยอยู่ไหนลูก สวัสดีค่ะ มีบุญ มีบุญจำปา อ้าว เรียกมีบุญจำปา น้องเจ้าสี่ขา ขานรับซะนี่ จำปาเอาวิ่งมาแล้วเหรอลูก อุ้ยวิ่งมาหาแม่แล้วแม่คิดถึงจังเลยลูก มามามา เดี๋ยว แม่เอาหน่อไม้ไว้ก่อนลูกมาเร็วเร็วเร็วมานี่ก่อน แม่ล่ะคิดถึงคิดถึงถ้าไม่ได้มาตามหาก็นอนไม่หลับ เดี๋ยวเปิดฟืนเปิดไฟก่อน โอ้ยตามแม่เลย คิดถึงแม่เหรอลูกหืม จ๋า เฮ้ย เสียงอะไร โอ้ยเสียงขโมย โอ้โห มันโดดหนีไปแล้ว เดี๋ยวนะ เดี๋ยวแม่เปิดไฟครัวก่อน จ้าเดี๋ยวแม่เอา หน่อไม้ไว้ก่อนลูก เปิดดูซิตู้เย็นยังว่างไหมโอ้โหนี่ก็หน่อไม้เต็มเลย มีทั้งใบยะนางมีทั้งใบมะกรูด เราไม่มีตู้เย็นเนาะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็อุ่น แล้วพี่มีบุญเหรอลูก มานี่มา สวัสดีค่ะแม่ก่อนลูกมา โอ้ย มาสวัสดีแม่ FC หน่อยสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะหนูคิดถึงแม่นะคะ ไปกลับบ้านลูกไปแล้วพี่มีบุญล่ะ พี่มีบุญหายไปไหน โอ้เจอแล้วเจอน้องจำปาแล้วไปลูกไปมาเร็วๆลูกกลับบ้านลูก แมว